บทเพลงเมื่อสักครู่อาจจะ พยายามบอกให้คนทุกคนอยู่ด้วยกันต่อก็จริงนะครับแต่ไม่ใช่กับบทเพลงต่อไปนี้นะครับ บทเพลงต่อไปนี้อะไรที่มัน เกิน การรับมือ สุดมือสอยปล่อยไปทั้งหมดนะครับใครจะอยู่ในชีวิตก็อยู่ใครจะไปก็ไปนะครับ เป็นความรู้สึกของผู้ป่วยซึมเศร้า ท่านหนึ่งบุคคลผู้เห็นการเกิด เห็นความรักเห็นคนที่เข้ามาเป็นเพียงหนึ่งเรื่องธรรมดาเห็นคนที่ตายเห็นคนที่กำลังจากลาเป็นเพียงแค่หนึ่งเรื่องปกติ ผู้คนมากมายตั้งคำถามกับเขาทำไมถึงไร้หัวใจขนาดนี้ทำไมถึงไม่มีมนุษยสัมพันธ์ทำไมถึงเฉยชาได้ขนาดนี้ ทำไมเต็มไปหมดนะครับ ไม่เห็นมีใครถามบ้างว่าแล้วอะไรที่สามารถทำให้คนคนหนึ่งถึงเป็นได้ขนาดนี้นะ เขาเคยแม้กระทั่งที่จะ คิดฆ่าตัวตาย ผมก็เลยบอกเอางี้ ถ้าพี่รักใครไม่ได้พี่ก็ไม่ต้องรักไม่ต้องพูดคำว่ารักหรอกแค่การที่อยู่ข้างๆใครสักคนก็เหมือนการแสดงความรักให้เขาแล้วนะครับ ช่วยมีชีวิตอยู่ตรงนี้ต่อเถอะ มีชีวิตอยู่เพื่อผู้คนมากมายให้เขารู้ว่าการที่มีพี่อยู่ในชีวิตของพวกเขามันมีอิทธิพลต่อเขามากๆนะ อย่าให้เขาต้องรู้สึกสูญเสียเราไปเหมือนที่เราเคยสูญเสียผู้คนมากมายเลยนะ แด่ผู้ไร้หัวใจทุกๆคนครับ สิ่งใดกัน สิ่งใดกันหนอที่พาฉันมาถึงจุดนี้ ทำได้เพียงยินดีทำได้เพียงยอมรับทำได้เพียงคืนกลับ แค่ความหวังดี ยินดีทั้งคน ที่จากเราไปภาพคืนวันเก็บไว้อยู่ในกาลเวลา ขอบคุณอีกครั้งคนที่ยังไม่หายความรักไม่คลายแม้วันเปลี่ยนแปลง ช่วงเวลา ที่ผ่านเลยไปสร้างเรื่องราวมากมายให้เราจดจำกัน ยินดีกับวันที่เคยผิดหวัง ยินดีทั้งวันที่ได้ดังใจ ยินดีทุกคราว ที่มีความรักแม้บางที่จากกันไปด้วยความอาวรณ์แต่ขอบคุณที่หนึ่งครั้งเข้ามาเพื่อสอนให้ฉันรู้ว่ารักเป็นยังไง ฉันทำได้แค่เพียงปล่อยวางเรื่องที่มันผ่านมาฉันก็ให้ผ่านเลยไปรักที่เคยเกิดมี มันดีเพียงไหนเราคืนหัวใจกลับไปให้กันและกัน ชีวิตของเรามีสุขมีทุกข์เมื่อมีการพบเจอมันย่อมมีจากกันไปไม่เร็วไม่ช้าจะจากเป็นหรือจากตายเมื่อถึงเวลาก็จะต้องพบต้องเจอ อย่างฝนซัดมา ไม่นานผ่านไปและไม่นานเกินใจเราก็จะเจอสายรุ้งแต่ถ้าว่าฝนหยุดลงทำได้เพียงขอบคุณที่ได้เอาสายรุ้งผ่านมาให้เจอ วันหนึ่งจากกันแต่ฉันยังห่วงเสมอแม้ว่าเธอกับฉันต้องจากกันแบบไหนเพราะฉันก็แค่คิดว่ามันดีเพียงใด ที่ครั้งหนึ่งเคยได้มาพบกัน ฉันยิ้มเต็มใจ และโบกมือลาเมื่อใดที่ผ่านมายังยินดีเสมอเก็บเรื่องราวไว้ให้อยู่ในใจยังเคยฉันไม่เคยโทษใคร ขอให้โชคดีบนทางความฝันทุกๆความสัมพันธ์ที่จากกันไปและขอบคุณที่หนึ่งครั้งทำให้ฉันสุขใจเราส่งทางกันไปด้วยความยินดี ขออนุญาตนะครับ ขอส่งท่อนนี้ต่อบุคคลผู้ที่ ยังอยู่ในชีวิตของเรานะครับ อยากจะบอกพวกเขาว่าเราเองก็รักเขาไม่ได้ต่างจากที่เขารักเราเลยแค่เราอาจจะไม่ได้พูดคำว่ารักให้เขาได้ยินแต่เราก็พยายามที่จะอยู่ข้างพวกเขาเสมอแต่ถ้าวันหนึ่งเขาจะจากเราไปเหมือนผู้คนมากมาย ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ได้เป็นไรเลยสักนิดชินและชาแล้วนะครับ ส่วนคนที่ยังอยู่ฉันอยากให้รู้ว่าฉันรักคุณหมดใจซึ่งไม่ได้ต่างจากกันแต่เมื่อใดความรักเราเดินมาถึงทางตันคุณจะจากกันอีกคน ก็ไม่เป็นไร ฝากถึงคนที่ยังอยู่ ฉันอยากให้รู้ว่าฉันรักคุณหมดใจซึ่งไม่ได้ต่างจากกันแต่เมื่อใดความรักเราเดินมาถึงทางตันถ้าจะจากฉันอีกคน ก็ไม่เป็นไร เพราะฉันทำได้แค่เพียงยอมรับและฉันไม่อาจย้อนกลับวันคืนเหล่านั้นถ้าเกิดว่าตัวฉันมีเวทมนต์สักครั้งจะเสกความสัมพันธ์ทุกกาลเวลา ถ้าเกิดว่าตัวฉันมีเวทมนต์สักครั้งฉันคงใส่ความสัมพันธ์รวมถึงคุณทุกคน ไม่ให้หายไป ขอบคุณครับอะไรที่มันสุดมือสอยก็ปล่อยมันไปนะครับ